Welcome to see and download software สวัสดีครับ พบกับคุณ nine gunman นะครับในเราจะมาสอนโหลดโปรเอ้ยไม่ใช่โปรแกรมดิเกม Subway นะครับ เล่นในคอมกันเลยนะฮะวิธีการโหลดก็เข้ามาที่เว็บนี้เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ล่างเบยนะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะประมาณนี้ ก็เข้ามาก็ให้มาคลิกที่นี่ฮะตรงนี้นี่คลิกเข้ามาชวบสมมติคลิกโหลดก็ไม่ยากอะไปตามน้ำไปเรื่อยๆมันก็จะมาปรากฏให้ที่หน้าจอเบยพอกดเข้ามาก็จะให้เรื่องอย่างนี้มันก็เป็นแบบอะไรอะจะเลือกประมาณไหน แบบเวลากดเข้ามาก็จะมีถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย1024 คูณ 768ก็น่าจะใหญ่ประมาณนี้นะถ้าเอาสุดนี่ก็น่าจะเต็มจอสมมติเอาสุดอ๋อไม่เต็มไว้ก็ประมาณนี้นะมันก็จะเป็นอย่างนี้โอเคแล้วกดนี่เบอร์ก็วิธีการเล่นก็ใช้เมาส์กดยังไงอะกดคลิกค้างแล้วก็ลากอุ้ยคือกดคลิกค้างเนี่ยกดคลิกค้างไว้แล้วก็ลากพอมันเลี้ยวก็ปล่อยคลิกเลี้ยวปล่อยคลิกเลี้ยวปล่อยอะไรประมาณนี้นะก็เหมือนกับในโทรศัพท์นั่นแหละเหมือนเรามือแตะที่โทรศัพท์อะแบบพอมันเลี้ยวเราก็เอามือยกขึ้นประมาณนี้แต่ว่าในนี้จะเล่นยากกว่าตำรวจก็จะตามเราไปเรื่อยๆเหมือนโทรศัพท์วิ่งนานๆมันก็หายไปที่ผมเล่นตอนแรกๆมันก็จะมีสอนให้ขึ้นให้เลี้ยวเล็งสองเออมีอะไรด้วยมองรถไฟเลย แล้วมันก็จะไปละ ถ้าเราสะดุดอะไรมันก็จะให้วิ่งหนีได้ เอ๊ะมันก็จะมองด้านหลัง ชี้ ที่เราสะดุดอะไร เพื่อจะไปซ่อม เล่น เราก็เลิกกันล่าง เวลาเล่นไปแล้วจะหาเมาส์ไม่เจอ ถ้าเมาส์ไปอยู่นอกจอนี่มันก็ จะค้าง โอ้ย พูดมากครับเลยเมาส์ค้าง แต่เมาส์อยู่นอกจอ เราต้อง เฮ้ย ลุ้นคือ โอ้ขี้มาก กันหนาว มันช่วงนี้หนาวๆอยู่ นะนี่ก็ของขาย แรกๆก็ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีแค่อันเนี้ย มาที่กันเสื้อก็เป็นตัวให้เลือก อ๋อหมวกก็จะได้นี่ วิทยุเก็บได้2อันเอง นี่กีตาร์ ใช่ไหมกีตาร์ปะ นี่ยานเว็บโอ นี่เงินเงินเงิน นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ยูฮูไปเร็ว เอวิ่ง